วันนี้เราจะทำต้มฉับฉ่ายกัน วันนี้เราจะมาเก็บผักเด้อจ้า ไปทำต้มฉับฉ่าย แบบบ้านๆเลยจ้ะ เก็บผักเนาะ
แกงส้มทอดปลา ทอดไปเสียไปใส่เบิดว่ะ
สับไก่ต้มฉับฉ่าย
มาใต้ มาใต้ ดีไหม แม่ไปไหนน่ะ จะไป ขอขนาดมะละกอเยอะ ทำไมนั่นก็ไปซื้อ ผัก แล้วนั่นไหนจะใส่อะไร แม่อยากไปซื้อหมูเหรอ มันก็จะได้ดัง คุณวิทยาทำงานบ้านแบบเนี้ย ต้มให้เปื่อยไปเลย เราไม่ต้องใส่หมู เราใส่ไก่นี่อร่อยดี แซ่บหลาย
หม้อแกง
เออวันนี้ยายแสงโอ้ตายลูก
เอาไป ยายยายอย่ามาให้กับข้าวให้กินจ้ะ
วันนี้ยายแสงจะใส่ หัว
ใส่หยัง
ว่าไป
ใส่หยังยายยายก็บอกอะยายใส่หยังเนี่ย
หัวผักกาดลงไป
อ่ายาย
หัวผักกาดลงไปนะคะเด้อ ต้มให้เป๊ะๆเลยค่ะ ใส่หัวผักกาดลงไป ไม่ใช่ ผักกาดเยอะแยะเลยค่ะ ผักผักที่เราปลูกเองค่ะ ผักปลูกเองนะคะเด้อไม่ได้ใส่ยาฉีดค่ะ ต้มเปื่อยๆเลย
ใส่ไปละลายผักก็กินละลาย
น้ำมันเปรี้ยว มันจะร่วนอ่ะวันนี้แค่นี้ก็ มันหอม เดี๋ยวมันเดือดก่อน ปรุงรสได้แล้วค่ะยังแซ่บเลย
ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ มาริสา Channel สวัสดีค่ะ